ในปี2047โลกถึงจุดวิกฤตแต่ละประเทศได้ส่งยานไปค้นหาดาวดวงใหม่และหนึ่งในนั้นก็คือยานของคนไทยยินด,ดีที่รู้จักทุกคนทอมครับโออ,อาหารเต็มตู้เลยอะ่ะการเดินทางครั้งนี้ของเราไม่อดตายแล้วเย้กัน เยยมเลยกับตันกินต่อดีกว่าคุณมีที่ยังคะลองส้มตำปูป,ปลาไหมาคะโอ้ยขอบคุณครับเรากำลังจะเจอพายุสุริยะในอีกหนึ่งนาทีขอให้ทุกคนรัดเข็มขัด มันผ่านไปแล้วกระจอกมากเอยางของเราอ่ะถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีครับตลอดการเดินทางหลายปีพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเช่นยางแตกเอเลี่ยนโจมตี อุกาบาทพุ่งชนอุกาบาทมีก้อนใหญ่กว่านี้ไหมตอ้ยแต่พวกเขาก็รอดมาได้จนในที่สุดก็มาถึงดาวดวงใหม่ ทุกคนเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาที่ดำมืดดำมืดมืดจริงๆเหรออ้าเปิดไฟได้แล้วอาหารแชร่แข็งและอาหารกึ่งสาเร็จวุปมีโซเดียมมากกว่าอาหารทั่วไปยิ่งกินต่อเนื่องยิ่งสะสมทำให้เกิดโรคร้ายเป็นภัยระดับมนุษยชาติลดเค็ม ลดโรค